สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พั้นช์ วรกาญจน์เผยสภาพจิตใจหลังถูกรายการดังทำแบบนี้ พั้นช์ วรกาญจน์ไปร่วมรายการสดชื่อดังอย่างรายการแฉด้านพิธีกรได้มีการถามถึงเรื่องราวต่างๆผันตัวมาขายน้ำส้มและเคยเกือบจะเป็นเจ้าแม่เลขเด็ดในช่วงหนึ่งรวมถึงเรื่องชีวิตรักกับอดีตสามีนักธุรกิจอย่างปลั๊กอรรถกรคูพัฒนาวิบูลย์ที่เลิกรากันมาเกือบจะ1 ปีซึ่งขณะที่ถามก็ได้มีการขึ้นรูปภาพของพั้นช์และอดีตสามีอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งหลังจากจบรายการก็มีข้อความทักเข้ามาหาพั้นช์จำนวนมากว่ารูปคู่เยอะทั้งที่จบไปนานแล้วมันดูแปลกๆจนเธอเองต้องออกมาชี้แจงว่าไม่รู้มาก่อนว่าทางทีมงานจะมีรูปคู่มาลงด้วยทีมงานไม่ได้ขอไว้จริงๆถ้าบอกพั้นช์ก็จะบอกไปว่าอย่าลงรูปคู่เลยแต่ด้วยความที่เป็นรายการสดจึงแก้ไขอะไรไม่ทันหลังจากที่เห็นแบบนั้นพั้นช์ก็ได้มีการติดต่อทีมงานของรายการแล้วเรียบร้อยซึ่งรายการก็ขอโทษที่ไม่ได้บอกก่อนและจะทำการแก้ไขให้ส่วนเรื่องของความรักครั้งใหม่เจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีคนเข้ามาพูดคุยด้วยเป็นธรรมดาเพราะเราก็โสดแต่ให้เป็นเรื่องของเวลาให้มันเหมาะสมดีถ้ามาแบบดีๆเราก็โอเคแต่ถ้ามาไม่ดีเราก็ไม่ดีกว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ